บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สวัตถิยังวิหรติ เชตวัตเนอนาถปิ ทิกัสสะ อารัมเม ตัตระโข ภควาภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจะ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุตถิตายะ ปริจิตายะ สุสมรัตถายะ เอกา ทสานิสังกา นิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌติ นะปาปะกังสุปินังปัตตติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสะ อคีวาวิสัง วาสัทถังวากมติตุวะตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตตริงอปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุตถิตายะ ปริจิตายะ สุสมรัตถายะ อิเมเอกาทะทสานิสังสาปฏิกังขา อธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญหาปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ บทที่ หนึ่ง สัพเพสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิ สัตตหากาเรหิ โอทิโส ปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติสยายาทิสายามานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุคลาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาอเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปุคลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนา อเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายานุทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายานุทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุตรายานุทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายานุทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอริยาอเวลาอัพยา ปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาอนิอริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหากาเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอะปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาเทนะทาเทนะ วิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเรหิสัพเพสตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเตเจตยตีติเจโตสัพพยา ปาทะปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิ ทิตา สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดพระบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ